มีเซนส์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนรูปหล่องวดที่ผ่านมาแปดสองเขาตรงๆเนาะครับงวดนี้เอาฟันต่อเลยบัตร
หายไปแล้วครับแต่ตอนงวดก็เป็น ห้าเก้าศูนย์ครับ เป็นเลขไทยเบอร์โทรครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ฝันอีก ฝันทำนองเดิมนะครับเขามาประมาณเดิมมาให้แบบเดิมครับ
ครับ
คนเดิมด้วย
ครับ
แต่รอบนี้ไม่ได้มาชี้ให้ทางฟ้าครับ
ครับ
เขียนใส่มือให้เลย
อืมเขียนใส่มือให้
เลขเด็ดบัตร
เขียนใส่มือให้เลยครับ
เลย
โอ้
เด็ด
มันมาเขียนใส่มือให้
แห้งคัก
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บอกแห้งๆในเด้อทางนี้
ผู้หญิงผู้หญิงคนเดิมครับ
ผู้หญิงคนเดิม
ผู้ที่มาบอกแปดสอง
ใช่ครับคนที่มาชี้บอกทางฟ้าไง
เอ้ยบอก
คนเดิม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นแต่จี้บอกเลขอยู่ข้างฝาแปดสองงวดนี้มาเขียนใส่มือน้องนิวให้เลย
จับลูกนะ
ครับ
เขียนตัวใดละน้องนิ้วจัดเลยพี่น้องล่อ นี่นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
พี่น้องรอ
เอาไปเลย
หนึ่งเก้าสองครับ
หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสองนี่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ จะเข้ากับเด็ก ความสูงของนายกรัฐมนตรี
หนึ่งเก้าสอง
ของประเทศไทย
หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
ร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตร
เป๊ะเลย
เป็น คนที่สองของโลก ที่สูง
ที่สูง
สูงที่สุด
อืม คนที่หนึ่งร้อย อ่าเก้าสิบแปด ผู้ใดที่หนึ่ง
อ๋อความสูงผู้ที่
แมน
ร้อยเก้าสิบแปด
อืมนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เรียกตั้งกันได้
แต่งตั้งเรียบร้อย
แต่งตั้งเรียบร้อย ความสูงของเรา ร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรเข้ากับน้องนิ้วพอดีเลยหนึ่งเก้าสอง
ปาด
อืม
เลขตรงกัน
นี่
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
นะครับ
อืม
ตรงเป๊ะเลย
กับว่าเนี่ยอันนี้คือเว้าเว้าเว้าสู่กันฟังว่า
ตรงแกโอ้พี่น้องไปใส่หมดเนาะ
สู้กันฟัง
ตัวเลขที่น่า
แมน
น่าจับตามองเนาะค่ะเป็นตาออกเอาง่ายๆแล้วน่ะ
น่าจับตามอง เป็นตาออก เลขงามพร้อม
น้องนิว
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อกล้องหลายกล้องหันหันหันมาพี่อีกจักหน่อยนะ
อืม
เอาสู่ฟังเนาะค่ะเพื่อ
เออแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เอฟ ซี มักนำ
อายุดไว้ประมาณ
มันมีที่มาด้วย
อืม แคป
สิบวิ
แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง เพราะว่ากล้องหลายแห้งบัดที่นี่อัน ได้ยินว่าเขียนใส่เขียนใส่แขน เขียนใส่มือนี่โตใดที่เพิ่นเขียนจ้ะ
ครับหนึ่งเก้าสองครับ
หนึ่งเก้าสองโตเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับหนึ่งเก้า
แล้วอันเก้าห้าศูนย์ พวกหมู่นี้มาแต่ไสจ้ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขท้ายโทรศัพท์ครับแล้วเลขหกนี่คือกลับหัวมาจากเลขเก้าครับ
ตองวด
โอ
อันนี้ก็กลับหัวมาจากเลขเก้า
้ อันข้างบนนี่คือต่องวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับอันนี้คือหายแต่ต่องวดครับ อันนี้เป็นเลขท้ายเบอร์โทร
โอ้
ค่ะ
อันนี้คือเลขหกคือกลับมาหัวมาจากเลขเก้าครับกันไว้
อืม โอ้ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับกลับมาจากเลขเก้า
เอาชัดเจน อ่ะชัดเจนพี่น้องชัดเจน
ชัดเจนนะ
อันนี้คือสองตัวนี่
จ้ะเก้าห้าเก้าสอง
ครับผม
มันใจตัวใดก็กันค่ะ
นี่แหละครับที่นี่ให้สองตัว
มันมันมันสองตัวเล่นบ่ค่ะ
เก้าห้าเก้าสอง
เก้าห้ากับเก้าสองเนาะ จ้ะเอาพี่น้องก็ได้ตาม
เอาแพนมาทางนี้หน่อยเออ
น้องนิวแล้ว
อืม
เอาพี่
หนึ่งหกสองให้ให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าตัวที่น้องมาเป็นพิเศษสองตัวก็คือ เก้าห้ากับเก้าสองเหมือนบ้านน้องเนี่ย
ครับอันนี้คือเน้นให้สองตัวครับ
ตัวตรงคือเก้าสอง
ครับ
นี่นะครับบ่หลายตัวที่น้องนี่งวดที่ผ่านมาแปดสองเนาะตรงๆก็บ่ได้กลับพร้อม
ครับ
นะครับงวดนี้เก้าสอง ทิศแต้มเดียวจากแปดสองมาเป็นเก้าสอง
ต้องก็
อืม
ก็แม่จำ
ช่วงรอ อ้าวขอบคุณน้องนิ
รอแม่จ้ำแม่นบ่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก ๆคร
น้องนิวค่
ครับ
ั
ะ
บ ต่อไป